สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็เราก็อยู่ใน map Meme Sea เหมือนเช่นเคย เรายังอยู่ใน EP ที่ แปด กันแล้วนะครับสำหรับการสอนฟาร์มเลเวลนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปฟาร์มที่เกาะที่เกาะ noob กันนะครับผม ต่อจากเกาะเอ่อ นี้เลยนะครับนี่ก็ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไป ตี noob ท่านผู้ชมต้องมาตีบอส โมบายก่อนนะครับ อ่า แล้วถ้าถ้าท่านผู้ชมได้ Evil Noob เหมือนเมื่อกี้ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเอา Evil Noob ที่ drop จากบอส โมบายนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาปลุกมาเสกตรงนี้นะครับ เนี่ยเสกตรงนี้กันเลยครับ ก็แล้ว หลังจากที่ท่านผู้ชมเสกบอส เอ่อ Noob Head แล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็กดเสกคือแล้วก็เข้ามาในประตูวาร์ปตรงนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ให้ท่านผู้ชม อ่าแล้วก็จะวาร์ปมาตรงเกาะกลางครับท่านผู้ชมตรงไปเลย ไม่ต้องไปอ้อมไม่ต้องไปอะไรให้ตรงเลยครับ ให้ลัด <laughs> ให้ลัดไปเลยนะครับ ตรงไปเลย นี่ครับ ตรงไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อย แล้วก็จะมาเจอเกาะเกาะที่มันแยกออกไปจากเกาะกลางนะครับ ก็จะเป็นเกาะของ noob นะครับ เกาะนี้ครับก็จะเป็นเกาะของ noob ใช่ไหมครับ แล้ว noob เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ drop เอ่อดาบโยรุนะครับ อ่าแล้วก็จะ drop เป็น อุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็จะเป็น noob เหมือนกันนะครับ อ่า นี่เขาจะเป็นบอสตัวนี้นะครับ ก็จะ drop drop ดาบ โยรุนะฮะ กับ กับอุปกรณ์สวมใส่ที่น่าจะดีสุดแล้วนะครับ ตอนนี้อืม นี่ครับโอกาสโอกาส drop นี้ยากอยู่นะฮะ ก็ได้ท่านผู้ชมตีบอสไปเรื่อยๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายกันเลยนะครับ ตอนนี้บอสก็ใกล้จะตายแล้วครับอีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม ดีช่วยกันครับไป ยอนี่ไงโอ้ยกดไม่ทันมันกดก่อนไม่เป็นไรโอ้โหนี่ก็กดไม่ทันกดเร็วมากปึ๊บนี่โอ้ยได้แล้วครับแหม อ่านี่ก็จะเป็นดาบโยรุนะครับที่เอ่อที่จะ drop จาก บอส noob นะครับก็จะ drop เป็น อุปกรณ์สวมใส่นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับบ๊ายบายครับ